ค่ะในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 นี้นะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชรัตน์บุญศาสตร์นะคะ ก็ได้มีการโครงการในเรื่องของคลองสวยน้ำใส เพื่อจะบูรณาการในการทำความสะอาดคลองของจังหวัดสมุทรสงครามที่มีมากกว่า 360 คลองนะคะ ท่านจะมีการประกวด รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไร เราไปติดตามจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ
ครับคลองสวยน้ำใสเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ถือเป็นนโยบายของจังหวัดที่จะรณรงค์ในการที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมาช่วยกัน รักษาความสะอาดแม่น้ำคูคลองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บผักตบชวา ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะนะครับแล้วก็ดูแลภูมิทัศน์ริมคลองนะครับก็ได้ที่จริงก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา แต่ว่าปี 2564 เนี้ยนะครับตั้งแต่ตุลามานี้นะครับเราก็เข้มงวดนะครับในการที่เชิญชวนให้ เทศบาลอบตนะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราจะมีการประกวดกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีคณะทำงานของจังหวัดนะครับโดยส่วนราชการต่างๆ ก็จะออกมาเยี่ยมเยียนมาตรวจ เช่นวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ทางอำเภอบางคนทีนะครับได้ kick off อย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมมาแล้วนะครับวันนี้ทำเป็นกิจกรรมที่เปิดเป็นทางการ แล้วก็มีทุกเทศบาลอบตนะครับได้มาร่วมกิจกรรม ขณะที่เราอยู่เนี่ยนะครับ คลองบางน้อยนะครับซึ่งเป็นปากคลองที่เชื่อมอยู่กับแม่น้ำแม่กลองนะครับคลองนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมตามโครงการนี้นะครับที่ส่งเข้าประกวดด้วยนะครับเราก็จะมีการทำงานอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับในรอบเดือนของแต่ละคลองของแต่ละตำบลนะครับสมุทรสงครามเรามี 366 คลองนะครับแล้วก็เราขอให้ร่วมกันดูแลเนี่ยทุกคลอง แต่ว่าคลองที่จะส่งเข้าประกวดเนี่ยหมายความว่าเป็นคลองที่ทางเทศบาลอบตทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันถือว่าเป็นคลองหลักหรือคลองสำคัญก็ตำบลละ1คลอง เราก็จะมีประมาณ 36 คลองนะครับที่ส่งเข้ามา รับการประกวดในครั้งนี้ครับ แนวทางในการตรวจเนี่ยก็คือว่าเราจะดูหลายหลายอย่างนะครับ เช่นแม้แต่ขนาดคลองนี่เราก็เอามาเป็นส่วนประกอบในการดูด้วยนะครับความยาวของคลอง แล้วก็กิจกรรม ที่ทำเนี่ยเราอยากให้เกิดขึ้นโดยการมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้นเป็นกลุ่ม เป็นชมรมนะครับที่เชิญภาคส่วนต่างๆ มาร่วมกันขับเคลื่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือการทำกิจกรรม กิจกรรมนี้ต้องทำต่อเนื่องนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยทุกรอบเดือนต้องมีกิจกรรม แล้วก็กิจกรรมแต่ละครั้งก็มีเนื้องาน เช่นได้เก็บผักตบชวาไปมากน้อยแค่ไหนนะครับได้เก็บขยะไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ย มีประชาชนมีภาคส่วนต่างๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมจำนวนเท่าไหร่นะครับขณะนี้ฝนกำลังตกเลยครับวันนี้ก็เป็น ฤกษ์งามยามดีที่เราได้ kick off ที่อำเภอบางคนทีนะครับฝนก็ลงมาในขณะที่เราทำกิจกรรมกัน แล้วก็ขณะนี้เนี่ยเราล่องเรือในการที่มาเยี่ยมกิจกรรมของพี่น้องประชาชนที่กำลังทำครับครับเรามีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับโดยทางเทศบาลอบต.ทางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะแจ้งข่าวไปนะครับแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมกันครับเป็นการแจ้งล่วงหน้าครับ